การทดลองที่ 5 การหาปริมาณน้ำตาลในตัวอย่างเครื่องดื่ม ขั้นตอนการเตรียมน้ำเชื่อมความเข้มข้น 20% weight by volume มีอุปกรณ์และสารเคมีดังนี้ 1. บีกเกอร์ 2. ช้อนตักสาร และ 3. ซูโครสหรือน้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการแบ่งซูโครสหรือน้ำตาลทรายนะคะ ลงในบีกเกอร์ใบเล็กค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ช้อนตักสารนะคะ ตักจากขวดใหญ่ของสารนะคะ ก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้ หรือถ้าเกิดว่าเราเหลือสารที่อยู่ในบีกเกอร์ใบเล็กนะคะ เราก็จะไม่สามารถเทคืนลงไปในขวดใบเดิมได้นะคะ เนื่องจากจะเกิดการปนเปื้อนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีการกะปริมาณสารที่จะต้องการใช้ให้เหมาะสมต่อการทดลองค่ะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการชั่งน้ำตาลนะคะ โดยที่กดแทที่เครื่องชั่งดิจิตอล2ตำแหน่งค่ะ จากนั้นเราจะตักน้ำตาลทรายนะคะ โดยปริมาณที่เราคำนวณเนี่ยก็คือ 20 กรัมค่ะ ในการตักสารนะคะ นักเรียนจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ เนื่องจากว่าถ้าสารหกลงบนเครื่องชั่งนะคะ เราก็จะมีการผิดพลาดของค่าได้นะคะ ขั้นต่อมานะคะ เราจะทำการละลายน้ำตาลนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ มีน้ำตาลที่เราชั่งมานะคะ ปริมาณ 20 กรัม น้ำกลั่น บีกเกอร์ หลอดหยด แท่งแก้วคนสาร และขวดวัดปริมาตรขนาด 100 มิลลิลิตรค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะทำการละลายน้ำตาลทรายที่ชั่งมาด้วยน้ำกลั่นค่ะ ซึ่งในการละลายนะคะ เราก็จะต้องมีการเทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วคนสารนะคะ คนเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ แต่น้ำที่เราใช้ในตอนแรกนะคะ เราจะใช้ในปริมาณที่มีความพอเหมาะนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรับปริมาตรของสารละลายนี้นะคะ โดยการที่นำน้ำตาลทรายที่ละลายแล้วนะคะ มาเทลงใส่ขวดวัดปริมาตรค่ะ โดยเราจะใช้แท่งแก้วนะคะ เป็นตัวพาลงไปค่ะ ค่ะเมื่อเทหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการกลั้วบีกเกอร์นะคะ ด้วยน้ำกลั่น 1 รอบนะคะ ซึ่งการใช้การกลั้วนี้นะคะ เราจะใช้น้ำที่ปริมาณเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการปรับปริมาตรให้ น้ำเชื่อมนะคะ มีปริมาตรอยู่ที่ 100 มิลลิลิตรค่ะ โดยเราจะสังเกตได้จากที่ท้องน้ำนะคะ อยู่ที่บริเวณขีดบอกปริมาตรของขวดวัดปริมาตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะยกขึ้นมาดูนะคะที่ระดับสายตานะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าท้องน้ำอยู่ที่ขีดปริมาตรแล้วหรือยังค่ะ และเมื่อแน่ใจแล้วนะคะ เราจะทำการเขย่านะคะ โดยวิธีการเขย่าเราจะมีการกลับขวดขึ้นลงค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำเชื่อมความเข้มข้น 20% weight by volume การทดลองตอนที่ 1 การเตรียมน้ำเชื่อมเข้มข้น 10% weight by volume จากน้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume มีอุปกรณ์และสารเคมีดังนี้ 1. น้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume 2. บีกเกอร์ 3. ลูกยาง 4. Volumetric pipette ขนาด 25 มิลลิลิตร 4. ขวดวัดปริมาตรขนาด 100 มิลลิลิตร และ 5. น้ำกลั่นค่ะ สำหรับในตอนแรกนะคะ เราจะนำน้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume นะคะ แบ่งมาใส่ลงในบีกเกอร์ใบเล็กค่ะ จากนั้นเราจะทำการปิเปตน้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume ลงในขวดวัดปริมาตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการ ปิเปตอีกหนึ่งครั้งนะคะ เนื่องจากว่าปริมาตรที่เราต้องการใช้นะคะ จะเป็นปริมาตร 50 มิลลิลิตรค่ะ สำหรับการปิเปตนะคะ เนื่องจากมีการปิเปต2ครั้งนะคะ ดังนั้นความเข้มข้นนะคะ อาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนได้ค่ะ เนื่องจากว่าทางเรานะคะไม่มีปิเปตขนาด 50 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้น้ำกลั่นนะคะในการปรับปริมาตรให้ทองน้ำอยู่ที่ขีดบอกปริมาตรนะคะ จากนั้นเราก็จะดูที่ระดับสายตานะคะ เพื่อเป็นการตรวจเช็คนะคะว่าทองน้ำอยู่ที่ขีดวัดปริมาตรแล้วหรือยังนะคะ จากนั้นทำการกลับขวดวัดปริมาตรนะคะ เพื่อเป็นการทำให้สารละลายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราก็จะได้น้ำเชื่อมเข้มข้น 10% weight by volume ค่ะ การทดลองตอนที่ 2 การหาความหนาแน่นของน้ำเชื่อมเข้มข้น 0 10 และ 20% weight by volume เพื่อสร้างกราฟมาตรฐาน มีอุปกรณ์และสารเคมีดังนี้ 1. ลูกยาง 2. ปิเปตขนาด 10 มิลลิลิตร 3. น้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume 4. น้ำเชื่อมเข้มข้น 10% weight by volume และ 5. น้ำกลั่นค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการชั่งขวดรูปกรวยเปล่าก่อนนะคะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มทำการทดลองที่ความเข้มข้นของน้ำเชื่อมเป็น 0% weight by volume นะคะ หรือว่าเป็นน้ำกลั่นเปล่าๆค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการปีเปตน้ำกลั่นนะคะ ปริมาตร 10 มิลลิลิตรนะคะ ลงในขวดรูปกรวยที่เราชั่งเมื่อสักครู่ค่ะ ซึ่งปีเปตที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น measuring pipette ค่ะ
เมื่อเราปิเปตเสร็จนะคะ เราก็นำขวดรูปกรวยนะคะ ไปชั่งน้ำหนักค่ะ
จากนั้นนะคะ เราจะปิเปตน้ำกลั่นอีก 10 มิลลิลิตรนะคะ ลงในขวดรูปกรวยใบเดิมค่ะ
เมื่อปิเปตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำขวดรูปกรวยไปชั่งอีกครั้งค่ะ รอค่านิ่งและอ่านค่าค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการทดลองเช่นเดียวกับตอนที่แล้วนะคะ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนจากความเข้มข้น 0% weight by volume เป็น 10% weight by volume ของน้ำเชื่อมนะคะ โดยทำการชั่งขวดรูปกรวยเปล่าค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เราจะทำการปีเปตน้ำเชื่อมเข้มข้น 10% weight by volume นะคะ ลงในขวดรูปกรวยเปล่าค่ะ
จากนั้นนำขวดรูปกรวยนะคะ ไปชั่งค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะปีเปตน้ำเชื่อมเข้มข้น 10% weight by volume นะคะ ปริมาตร 10 ml อีก 1 ครั้งค่ะ
จากนั้นนำไปชั่งค่ะ
ลำดับต่อมานะคะ เราจะทำการปีเปตน้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนแรกก็เช่นเดิมค่ะ ชั่งขวดรูปกรวยเปล่าค่ะ เราจะปีเปตน้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume ลงในขวดรูปกรวยเปล่าที่ชั่งเมื่อสักครู่ค่ะ
จากนั้นนำไปชั่งค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เราก็จะทำการปีเปตน้ำเชื่อมเข้มข้น 20% weight by volume ปริมาตร 10 มิลลิลิตรอีก 1 ครั้งค่ะ การทดลองตอนที่ 3 การหาความหนาแน่นของเครื่องดื่มตัวอย่าง มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ 1. แท่งแก้วคนสาร 2. บีกเกอร์ 3. ขวดรูปกรวย 4. ปิเปต 5. ลูกยาง 6. น้ำอัดลม ซึ่งน้ำอัดลมที่เราใช้ในวันนี้ มีปริมาณซูโครสที่ระบุไว้ที่ฉลากข้างขวดเท่ากับ 7.6% weight by volume ค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทน้ำอัดลมลงในบีกเกอร์ใบเล็กค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้แท่งแก้วคนสารนะคะ คนน้ำอัดลมเพื่อไล่ฟองอากาศออกจนหมดค่ะ เมื่อเราคนจนฟองอากาศหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะชั่งน้ำหนักขวดรูปกรวยเปล่าค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการปิเปตน้ำอัดลม โดยใช้ปิเปตขนาด 10 มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งเราจะทำการปิเปตลงในขวดรูปกรวยที่เราได้ชั่งเมื่อสักครู่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการปิเปตน้ำอัดลมปริมาตร 10 มิลลิลิตรค่ะ โดยเราจะทำการปิเปตซ้ำอีก 2 ครั้งนะคะ